ข้อคิดหนุนใจ
ประกาศขออุปการะเด็ก ในประเทศสหรัฐอเมริกาตามหน้าหนังสือพิมพ์จะมีส่วนที่เป็นประกาศต่างๆและมีหัวข้อแยกสำหรับประกาศรับอุปการะ หัวข้อนี้จะไม่ประกาศว่าใครได้รับอุปการะ แต่จะเป็นการประกาศของผู้ที่ต้องการอุปการะเช่นคู่แต่งงานที่ไม่มีลูกประกาศหาผู้หญิงตั้งครรภ์ที่อาจจะมอบลูกของตนเองให้กับผู้อื่นอุปการะลองฟังตัวอย่างของประกาศเหล่านั้นดู หมอชาวแคลิฟอร์เนียและภรรยามีความประสงค์ที่จะรับอุปการะเด็กแรกเกิดพร้อมจะให้ความรักความปลอดภัยและโอกาสแก่เด็กคนนั้นสนใจติดต่อสตีฟและอีเลน อีกประกาศหนึ่งเขียนว่าต้องการรับอุปการะเด็กพ่อชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งและแม่เป็นแม่บ้านมีสุนัขหนึ่งตัวปรารถนาจะมอบความรักความมั่นคงทางการเงินและบ้านที่ดีให้กับเด็กแรกเกิด หรืออย่างอีกประกาศที่เขียนไว้ว่าต้องการรับอุปการะโดยโจแอนครูสอนศิลปะชั้นประถมจากรัฐเท็กซัสและสามีชื่อดาวิดผู้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานปรารถนาที่จะอุปการะลูกของท่านเพื่อมอบชีวิตที่ดีอันเต็มไปด้วยความรักและความมั่นคงให้จะส่งรูปถ่ายของเด็กให้ดูทุกปีกรุณาติดต่อได้ที่ ผู้เขียนถามว่าข้อความจากประกาศเหล่านี้แตะใจเหมือนอย่างที่แตะใจผู้เขียนบ้างหรือไม่พระเจ้าเองทรงอยู่ในธุรกิจการรับอุปการะเช่นกันทรงลงประกาศในหนังสือของพระองค์รับอุปการะผู้คนอย่างเราทั้งหลายรวมทั้งคนที่อยู่ห่างไกลจากพระองค์และคนที่แสวงหาความสุขในชีวิตด้วย ประกาศของพระองค์มีเนื้อหาดังนี้ นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาแล้วเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเราผู้ใดมีชัยชนะเราจะให้ผู้นั้นนั่งกับเราบนพระที่นั่งของเราเหมือนกับที่เรามีชัยชนะแล้วและได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่งของพระองค์ จากวิวรณ์บทที่3ข้อ20ถึง21พระวจนะตอนนั้นไม่ได้แค่สัญญาว่าจะให้ความสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นความสุขความชื่นชมยินดีชั่วนิจนิรันดร์เป็นพระสัญญาที่บอกเราว่าเราจะอยู่กับพระเยซูคริสต์ผู้นำความชื่นชมยินดีเต็มล้นและผู้ที่พระหัตถ์ขวาของพระองค์คือความสุขชั่วนิรันดร์
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่